MONAMAWIN
อืม
ได้แล้ว
โอ้รถมีกี่ล้อเนี่ย
เจ็บล้อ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 
สี่ล้อ
กี่ล้อ
โอเค
เร็ว ต่อไป
พับได้ไหมครับ ติดกาวนะ
เออเอาไปให้พี่ถ้าเอสิโอเค
ตอนนี้ขั้นตอนทำอะไรอยู่ครับ
ไฟ
วิน โม
ทำรถ รถ
ทำรถ ตอนนี้รอกระดาษแห้งอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนาะพอมันแห้งเราค่อยประกอบอีกทีนะครับ
ใช่ผมนี่
ฝา
เอามาหารถ
ไหนขอดูหน่อย
หนึ่งสองสามสี่
ล้อรถ ไหนล้อรถบ้านไม่เห็นเลย
ไม่มีรถ นี่
มีรถ
มันต้องรอให้กาวแห้งก่อนแล้วมันถึงจะติด
ใช่
และก็ไปเอาตะเกียบแบ่งครึ่งแล้วก็เจาะเจาะแล้วก็เอาฝามาเจาะอะ
ใช่
อืม
ไม่ใช่ อันนี้รถสีชมพูนะเอ๊ะเป็นรถสี
ของเว้นสีอะไรครับ
สีฟ้า ไม่ใช่เดี๋ยวตี นี่ทำนี่ได้ปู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 ไหนรอดอ่ะน่าจอดแล้วนะ น้องมามาแล้วน้อง
น้องชอบไหม